โอเคผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับพี่ที่ช่องบิลลี่อิตายนเรานั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูความเปลี่ยนแปลงของน้องดีมเชงของเรานั่นเองนะครับผมก็น่าจะเฟี้ยวฟ้าวขึ้นนะครับผมเพราะว่าใช้ระยะเวลาอ่าจัดแค่ประมาณวันเดียวนะครับ แล้วก็อาจจะมีเปลี่ยนแปลงอะไรนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวมาติดตามชมกันแล้วกันนะครับผมไป
ใกล้เข้ามากันแล้วนะคะ ใครนะคะที่ยังไม่ได้ add ไลน์นะคะ at iwin เนี่ย พี่แป้งบอกเลยนะคะ ตอนนี้เขาสุ่มแจกเบาะแว้นบอยถึง 10 รางวัลกันเลยทีเดียวตอนนี้นะคะ เขากำลังเริ่มแจกกันแล้วนะคะ เราจะสุ่มแจกกันจนถึงเออสิ้นเดือนสิงหาคมค่ะน้องๆ พี่แป้งบอกเลยนะคะ เจ้าเนี้ยเขาแจกจริง แจกทั้งโบนัสแจกทั้งของรางวัลกันนะคะ at iwin น้องๆต้องรีบๆ add กันเข้าไปจ้ะ iwin
นี่นะฮะ นี่เห็นไหมทุกคน มีอะไรที่แตกต่างไหมดูดิ นี่
เอ้ยฟ้าโคตรเหลือง
โอ้โหควายเลยกูเตะปากแม่งเลยไอ้เหี้ยโอ้โห
มึงนี่
กูนั่งดีกว่า
เออ
กูไม่น่าออกไปเลยไอ้เหี้ย
ส่งอะไรกันมาเนี่ย
ทักกูซะเสียหมาเลย โอ้
นี่นะฮะทุกคนเห็นไหม เห็นอะไรไหม มีอะไรเปลี่ยนแปลง อะ ให้ทุกคนคิดหนึ่ง สองสาม
หูเห็นรถดีมใช่ป่ะนนท์
ใช่
รถดีมใช่ไหม เห็นดีมเหมือนกันใช่ไหม ไม่เห็นเป็นเวฟเลยวะ
เออ
แปลกใจไหม ไม่แปลกเนาะ
ปกติ
อะไรวะ แล้วมีอะไรให้ดูวะ
อ๋อ เพิ่มเติมเจ้าของเยี่ยวม่วง
พวกมึงเล่นเหี้ยอะไรกันเนี่ย
ก็มึงถามคนดูว่ามึงเห็นอะไรกูเห็นเป็นดีมไงไม่เห็นเป็นเวฟเลย
เออ อ๋อ ไม่เห็นเป็นเวฟ
ใช่
เห็นเป็นดีม
เออ เออ
มึงเนี่ย
มีคลิปเลย ไปไม่เป็นเลยทีนี้
ไม่ กูจะให้ดูความเปลี่ยนแปลงไงเออ
อ๋อ จะสวยขึ้น สวยขึ้น
สวยขึ้นเหรอ
ดูดูต่ำลงหมายถึงชีวิตอะตกต่ำลงตั้งแต่ทำรถอะ
โอ้ย
แม่งโคตรเปลืองอะเปลืองมากเลยนะ
มึงนี่พูดโดนใจกูมากเลย
จากกินพิซซ่าแม่งตอนนี้กินมาม่าแล้วเนี่ย
เออ
โอ้โห
อันนี้เรื่องจริงนะครับ
อันนี้เรื่องจริงนะไม่ใช่เรื่องเล่นนะ
เรื่องจริงด้วย เรื่องจริงด้วย
ผมก็กินจริง
แดกมาม่าแทบทุกวันนะทุกคนตอนนี้นะครับผมเพราะคันนี้คันเดียวเลย
เออ
คันนี้คันเดียวเลยนะครับ ไอเรื่องที่ว่าจัดสภาพไม่ค่อยเท่าไหร่ เออ แต่เรื่องที่ว่าจะต้องไปแข่งต้องไปไล่โอ้โห เสียเยอะมากๆนะครับผม ก็วันนี้เราให้มาดูความเปลี่ยนแปลงมันนี่เห็นไหมดูทุกคนดูตรงแฮนด์นะครับผมนั่นนี่ฮะก็คือ บักนนนี่นะครับบักนนนี่ได้จัดให้เรานะครับผมคือเราอ่าย่นย่นมันลงมานะครับย่นช่วงช่วงของแฮนด์มันลงมานะครับ นี่เห็นไหมมันก็จะเตี้ยลงนะครับ มันก็ยังยังไม่ย่นเยอะเหมือนพวกเอ่อช่างดัง ๆ นะครับผม แต่ก็พอย่นมาละคอมันจะไม่เหมือนยีราฟเนี่ยทุกคนเห็นไหมดูช่วงนี้ดิอืมแล้วมันขี่ง่ายด้วยเนาะ
มันตดลงไง แต่ยังไม่ได้ test เลยว่ะ
อืม นั่นแหละ เดี๋ยวต้องลอง test ดูเนาะ อะ
เดี๋ยวนี่ เดี๋ยวอ่าจะไปเช่าสนาม
เอาเหรอ
เออให้นนนี่ได้ซ้อมด้วย
ไอ้เยเค
แล้วมึงกับกูก็ต้องซ้อม
เอเค
มึงกับกูจะซ้อมเป็น VO
ซ้อมอะไรวะ
ซ้อมยกล้อ
ยกล้อ
มึงถามกูยัง
ไม่รู้แต่แต่ครบสองพันไลค์แล้วนะ
ใช่
เออ มึงเออ
เอาใช่เหรอ
กูขอขอน้องๆไปสองพันไลค์ถึงแล้ว
คุณต้องทำตามนะครับ
ถึงแล้วเหรอคลิปนั้นนะนะ
ถึงแล้ว เออ ถึงแล้ว
โอ้โหชิบหายละ
ก็นั่นแหละคุณต้องทำตามแล้ว
โอ้โห
กูไม่ขออะไรมากนะ ในคนที่ยกไม่เป็นเนี่ย ขอห้าสิบเมตรก่อน
ห้าสิบเมตร
อ่า แล้วถ้าเริ่มได้อะจะขอร้อยเมตร
โอ้โห
แล้วถ้าได้เนี่ย สนามมันมีอยู่ประมาณสองร้อยเมตร
อ่า
มันจะออกจากจุดสตาร์ทปุ๊บ มันจะมีแบบโดม เป็นป้าย
อ่า
อันนั้นคือสองร้อยหนึ่งเมตร
อ้าวเหรอ ตรงนั้นน่ะเหรอ
ตรงนั้นตรงนั้นคือสองร้อยเมตร
สนามที่ไหนนี่
ที่เปาโล
เปาโลเซอร์กิต
ใช่ เดี๋ยวเราไปเช่าสนามขี่กันเลย
เยดเคของจริง
อ่าเดี๋ยวไปดูลีลานนนี่ด้วย
เอ
แต่ว่านนนี่ไม่ได้ขี่นาน
อ
เราจะให้น้องมันได้ฝึกบ้าง เพราะว่าไปฝึก
อ่า
ซ้อมไง
ข้างนอกมันอันตรายเนาะ เสี่ยงตำรวจ เสี่ยงล้มเสี่ยงอะไรด้วย
ใช่
เสี่ยงดราม่าด้วย แต่อันเนี้ยเราไปเช่าสนามมันจะถูกกฎทุกอย่างเลย แล้วเราก็จะได้แบบขี่ได้เต็มที่น้องมันก็จะได้ไม่กดดันด้วย
อ่า อืม อ่า
อันนี้คือเป็นข้อดีเลย
อ
อยากซ้อมแม่เลย
ื
ใช่ แต่ว่าไม่
ม
แต่ว่านั่นแหละต้องใช้ตังค์หน่อย เพราะว่าเราต้องไปเช่าสนามไง
อยากซ้อมจัดเลยอะโคตรเซียนเลยตอนเนี้ย
อืม อ๋อ
ก็เดี๋ยวทำรถให้พร้อมก่อน
นะครับ
พร้อมวันไหนก็บอกกู
อ่า เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องเราดีกว่านะครับผมนี่ กับเจ้าอันนี้เดี๋ยวให้นนนี่นนนี่มาคล่อมให้ดูหน่อย ว่ามันเป็นทรงยังไงตอนนี้ ดูแตกต่างไหมอ่า เดี๋ยวดูกันนะฮะ
ต้องใจเย็นรอหน่อยนะพอดีคนคนเป็นอัมพาต
ฮะ เออเอ้ยมันเป็นอะไรเนี่ยเดี๋ยวดูขามันดิดูเดินเดินเดินแบบว่าไม่ตรงนะครับผมโอเค อะให้นนนี่คล่อมดูนะฮะ ความรู้สึกเป็นยังไง
เตี้ยลงไง
เตี้ยลงเหรอ
คอคอมันลงมานิดนึง
คอมันลงมาแล้ว อันนี้เราย่นประมาณ ครึ่งนิ้วได้ไหมประมาณ
น่าจะได้
ประมาณครึ่งนิ้วเนาะ
เยอะอยู่นะ
เกือบนิ้วเนาะนะครับที่แรกตรงนี้ทุกคนก็จะเห็นได้ว่าเฮ้ยรถพี่วินแม่งคอแม่งมันยาวมันยาวนะฮะดูตอน
เหมือนยีราฟอ่ะ
ตอนนี้มันดูแบบว่า
มันเข้าทรง
มันดูกระชับแล้วมันเข้าทรงดีนะครับ แล้วมันไม่ย่นเกินไป แล้วมันก็ไม่สูงเกินไป อืมนะครับ ดูฮะ ก็ตอนนี้ดูแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ว่ารถยังสตาร์ทไม่ติดก็คือ ไม่มีอะไรนะ
มีปลั๊ก
ไม่มีปลั๊กไม่มีปลั๊กก็คือไอ้พวกตัวไอ้
ต่อตรงอ่ะ
ต่อตรงอะเนี่ยไอ้ตัวปลั๊กเนี่ยหายนะครับผมหายที่สนามนะครับ ก็เลยไม่ได้ติดเครื่องเลยนะครับ แล้วก็ปัญหานะตอนนี้ก็คือนะครับ ปัญหาณตอนนี้ก็คือเลยนี่เดี๋ยวให้ดู ปกติของเรือนลิ้นเร่งมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมเอาเสียบเข้าไปมันก็จะเปิดเป็นเห็นนะ อันนี้พี่แกะออกมานะฮะ เอาเสียบเข้าไปแล้วก็มันจะเปิดหมุนได้ฮะ แต่อันนี้นะครับผม พอวันนั้นเนี่ยเรากลับจากสนามมามันก็เริ่มฝืดแล้วเห็นไหม มันจะเริ่มฝืดนะครับ พอทีนี้พี่เอาครีมไปฝืนมันนะครับ หักเลยครับผม ไอตัวตรงกลางนี่มันจะหักนะครับ นี่เดี๋ยวโฟกัสนี่เห็นไหมตัวตรงกลางมันหักนะครับ ก็เลยต้องแกะอันอื่นมาใส่นะครับ เฮ้ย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 ควันเมื่อควันจากไหนมา
ดูดยา
ไอ้ป้ายดีเฮียดูแต่กัญชาไอ้สัส
ไอสองตัวนี่เหรอ
เออ
ไอเทนเหรอ
ไอเทนด้วย ไอเทนเป็นคนจุด ไอ้นั่นเป็นคนดูด
ใครใครเป็นคนซื้อรู้ป่ะ
เออ
พี่เบล
อ่ะ
อ้าว กลับมาที่มึงอ่ะ
อะไรกูไม่ได้ซื้อกูปลูกเอง <laughs> ไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไปเข้าเรื่องรถต่ออะไรของมึงเนี่ย
กูก็งงกับมึงพวกมึงเนี่ย <laughs> นะครับ ก็มันหักก็เลยหาตัวอื่นมาเปลี่ยน ตอนนี้ก็ยังแบบว่ามันยังไม่เข้าที่นะครับผมก็เลย ขอยังไม่สตาร์ทเครื่องก่อน <laughs> เดี๋ยววันนี้ก็อาจจะได้ทำนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าน้องดีมของเราก็ตอนนี้ก็เริ่มเปลี่ยนแปลงแล้ว ตอนนี้
ไปเอาไปไป
เดี๋ยว จะถามทุกคนนะว่า
เอาพี่
จะ
จะทำรถแล้ว
เอาเป็นพันเมตรหรือ 600 เมตรกันก่อนเนาะเออ
พี่มาทำรถ ไปนั่งเกลือแล้วนะ
นะครับ
ขอขอดูท่านนนนี่ออกตัวหน่อยได้ไหมนนนี่ออกตัวถ้าออกตัว
ถ้าออกตัว
ห้าโดน
อยากรู้ว่าดีมเชนมันออกกันยังไงอะ
เอาเหรอ
เออไม่เคยเห็น ไม่เคยได้แบบได้ดูแบบชัดๆ
เดี๋ยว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 
อย่างนี้เลยใช่ไหม
มึงออกอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ใช่ออกตัวออกตัวออกตัว
อันนี้มันง่อย
มึงออกอย่างนี้เลยเหรอ
อ๋ออันนี้ห้อยแดก
อันนี้ง่อยแดก
อันนี้ออกตัว
ก็เอาผมก่อน
เสียงเป็นยังไงเสียงเป็นยังไงขอเสียงด้วย
อันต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 ันโอ้ยปวดหัว
เฮ้ย เอามันไปกายภาพบำบัด
อุ้ย
เออไป
เมาเมาเยี่ยเมา
สีธัญญาดีกว่าไป
เมาเมาเมาหัว
ก็คือทรงกระชับขึ้น
กระจับ
อืม น่าจะขี่ดีขึ้นนะนะ
ใช่
เออ มาว่ะ มาว่ะ นะครับผม
แรงกว่าวัยรุ่น
ก็ เอ้ย เดี๋ยวเราไล่เป็นพันเมตรกันก่อนเนาะ เดี๋ยวให้ทุกคนดูจีกันว่าเฮ้ยแม่งอ่าที่จริงอ่ะ หัวลูกสปริงวาลแคมมันพันเมตรอืม
ยังไม่ได้ใช่ไหม
มันเซ็ตมาเป็นพันเมตร
มันเป็นของพันเมตร
แต่ไปวิ่งหกร้อย
แต่เราเอาไปวิ่ง 600 แต่เราจะลองไปวิ่งพันเมตรดูว่ามันจะได้กี่วิกี่ GPS นะครับ ก็เดี๋ยว
อันนี้คือแบบต้องบอกว่าทำกันแบบบ้านๆนะ
เออไม่ไม่
ทำกันแบบบ้านๆจริง
ก็ไม่มีเครื่องกลึงไม่มีอะไรเลยในบ้านใช่
ๆไม่มีอะไรเลยก็คือแบบไล่กันเองหากันเองแบบบ้านๆเลย
ใช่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 นะครับ ก็ประมาณนั้น
บ้านนี่บ้านนี่บ้านแบบไหนแบบกระต๊อบหรือว่าเป็นตึกหรือว่าเป็นคอนโด
บ้านแบบ ไม่มีบอกไม่พอเบิกอ่ะ
จ้ะไม่ต้องสงสัยครับขายยา
ธรรมดา
ยาพารา
นี่ยาครีมทาตัว
มึงยาพารา
อ๋อ
ซูเปอร์
เออ
ซูเปอร์เบล
เบลซูเปอร์เบล
ซูเปอร์เบลซูเปอร์เบลนี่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 
ใช่ซูเปอร์เบล แหมซูเปอร์เบลซูเปอร์เบล
เอ้ยขาวจัดว่ะเออนะครับ โอเค ไว้เจอ
ทาทาตัวแต่ฟันเหลืองงงไหม
ฮะ
งงไหมทาตัวตัวขาวแต่ฟันเหลือง
อ่ะ เฮ้ยไหนดูฟันมึงหน่อยดิมันเหลืองจริง
เฮ้ยก็เหลือง
แม่งเหลืองจริง เฮ้ย อ๋อ ไม่ใช่ นี่นี่อันนี้ก็ทองไงไอ้โนนมึงดูดีๆนี่ทอง
อ๋อฟันทอง
เออฟัน
มึงแยกไม่ออกเหรอ
ฟันทองเนี่ยมึงดูดิ เดี๋ยวกูโฟกัสก่อน
<laughs> อ้าวเฮ้ยมึงแซวกูฟันทองอ่ะ
เออ
กูยังฟันเข้ามากกว่ามันนะเอาดิ
อ๋อไอ้นี่ฟันไม่เข้า
ฟันไม่เข้าอยู่ยงคงกระพันอันเนี้ย
อ๋อไอ้นี่ฟันไม่เข้า
ไม่ใช่ฟันเหยิน
เออฟันเยอะพอพอพอโอเคไปเจอกันที่พันเมตรแล้วกัน ก่อนเดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผม โอเค ไป let's go
ชอบชอบ ชอบใจ
กูเห็นหน้ามันก่อน